พร้อมเนาะ
เทป
พร้อมครับเทป
5 4 3 2
ค่ะสำหรับราคาปิโตรเคมีและในเรื่องของการกลั่นเนี่ยจะลดลงหรือไม่อย่างไรในอนาคตตรงนี้ค่ะ
ครับเรื่องราคาปิโตรเคมีแล้วก็ราคาผลิตภัณฑ์ จากการกลั่นนั้นเนี่ย ผมว่าช่วงนี้เนี่ยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเพราะว่า จะเห็นว่าราคาเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่าในช่วงต้นปีเนี่ยเห็นแนวโน้มดีกว่าปีที่แล้ว นะครับดีกว่าปีที่แล้วถ้าดูราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่100เหรียญเศษๆ นะครับแล้วก็ราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีส่วนใหญ่ นะครับก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับ นี่ก็คงจะต้องเฝ้าดูกันต่อไปนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีและการกลั่นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกโดยรวมนะครับซึ่ง เศรษฐกิจโลกเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ยังมีการปรับตัวขึ้นบ้าง นะครับเล็กน้อยนะครับในปีนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยราคาก็ น่าจะ มีการปรับตัวสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีการเคลื่อนไหวนะครับค่อนข้างจะ ขึ้นลงนะครับอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น อันนี้เองก็จะเห็นว่ามันก็ พฤติกรรมของทางผู้ซื้อเองนะครับก็เฝ้ารอดูนะครับว่า ราคาน้ำมันขึ้นหรือลงเนี่ย จะมีผลต่อราคาผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าการเคลื่อนไหวของราคาปีนี้เป็นอย่างไรเนี่ย ก็ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยแนวโน้มน่าจะดีกว่านะครับปีที่ผ่านมานะครับ โดยเศรษฐกิจรวมๆนะครับน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ
โอเคแล้วก็
ครับ
โอเคไหมประมาณนี้
เทปนะครับ 5 4 3 2
ค่ะสถานการณ์และภาพรวมของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีไทยในปัจจุบันเป็นยังไงคะ
คือถ้าพูดถึงสถานการณ์และก็ภาพรวมนะครับของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเราเนี่ย ก็ยังเรียกว่าบ้านเรานี่โชคดีนะครับ เศรษฐกิจนี่ก็ยังมีการเติบโตนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ อยู่ใน ภูมิภาคของอาเซียนนะครับซึ่งก็ ในภูมิภาคเองเนี่ยก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีนะครับก็จะเห็นว่า เราสามารถที่จะ ผลิตแล้วก็จำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ที่จากปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่น นะครับ จำหน่ายในประเทศนะครับแล้วก็ส่งออก แล้วก็เรามีการเดินนะครับกำลังผลิตนะครับของทั้งโรงกลั่น แล้วก็ทางปิโตรเคมีเนี่ยเต็มกำลังผลิตนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในปีนี้ก็เช่นกันนะครับก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังเชื่อว่าจะดีต่อเนื่องไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในภูมิภาคของอาเซียนแล้วก็ในเอเชียนะครับในภาพรวมทั้งหมดนะครับ
โอเคนี่ก็ได้ 1 นาที
ครับครับ
55
ห้าสี่สามสอง
ค่ะ จุดอ่อนและจุดแข็งของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีไทยในตลาดอาเซียนนะคะ
คือถ้าพูดถึงเรื่องของความเข้มแข็งนะครับของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเราเนี่ยก็ต้องเรียกว่า อุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเราเนี่ย ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีความโดดเด่นอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ ของประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาคนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย บริษัท PTT Global Chemical ของเรานะครับซึ่งหลังจากที่ได้มีการควบรวมเมื่อปีที่แล้วนะครับเราสามารถ ที่จะบอกได้ว่านะครับบริษัทเราเนี่ยมี โรงงาน ปิโตรเคมีนะครับแล้วก็กลั่นนะครับที่มีกำลังผลิตสูงที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโรงงานที่มีความทันสมัยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องในภาพรวมๆของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีแล้วเนี่ย มีการพัฒนาต่อเนื่องมากว่า30 ปีนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเราเนี่ยได้มีการพัฒนา อย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่า มีความทันสมัยเมื่อเปรียบเทียบ กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับในภูมิภาคอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่า มีทั้งความหลากหลายในเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มี ความได้เปรียบนะครับในเรื่องของวัตถุดิบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือก๊าซธรรมชาติที่มาจากในอ่าวไทยของเรา นะครับแล้วก็ยังจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมนั้นเนี่ย ได้มีการ วางนะครับอย่างเป็นระบบนะครับอยู่ในพื้นที่ของมาบตาพุด ซึ่งเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่มีสายการผลิตยาวแล้วก็ต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะ วางผังของอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในที่เดียวกันก็จะทำให้เกิดความได้เปรียบนะครับที่จะสามารถส่งผลิตภัณฑ์เป็นต่อเป็นทอดไปนะครับให้กับผลิตภัณฑ์ปลายน้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนะครับก็ถือว่ามีความทันสมัย ก็ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีของเราเนี่ยอยู่ในฐานะที่จะสามารถแข่งขัน ได้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับในระดับโลกนะครับด้วยประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ด้วยต้นทุนนะครับแล้วก็ด้วยความได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีปัจจัยที่จะทำให้เรามองว่ามีความได้เปรียบอยู่3ปัจจัยหลักนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของวัตถุดิบนะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพของการผลิตนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เราได้มีการปรับตัวทำให้อุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่า มีประสิทธิภาพนะครับอย่างมากนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ขนาดนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ขนาดของอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าจะมีความสำคัญต่อเรื่องของ ต้นทุนนะครับซึ่ง อันนี้ในภาพรวมแล้วเนี่ยเรามี3ปัจจัยที่ครบนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยมีความได้เปรียบนะครับเมื่อเทียบกับ อุตสาหกรรมอื่นๆปิโตรเคมีอื่นๆทั่วโลกนะครับ
ครับครับ
คัดค่ะ
Record 5 4 3 2
ค่ะ แล้วมันจะเกิดการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนหรือไม่อย่างไร แล้วโอกาสการขยายการลงทุนของบริษัทไทยเนี่ยในกลุ่มอาเซียนจะมีไหม
คือถ้ามองในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับ ยังมองเห็นโอกาสในเรื่องของการที่เราจะสามารถ ขยาย อุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับไปในภูมิภาคได้อีกมากนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้า เราดูเรื่องของการบริโภคนะครับในเรื่องผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีนะครับในหลายประเทศนะครับในประเทศสมาชิกของอาเซียนเองเนี่ย ก็ยังมีการบริโภคอยู่ในระดับต่ำนะครับเพราะฉะนั้น ยังเห็นศักยภาพนะครับว่าตลาดยังสามารถขยายแล้วก็เติบโตได้อีกมากนะครับ อันนี้ก็สอดรับกับเรื่องของ การขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับของ ประเทศสมาชิกในกลุ่มอาเซียนนะครับ จะเห็นว่ากำลังซื้อ นะครับก็เริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังซื้อจาก คนที่มีรายได้ ชั้นกลางนะครับที่ มีกำลังที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่ง อันนี้เองก็เป็น ศักยภาพอันหนึ่งที่เรามองเห็นโอกาสนะครับในเรื่องของการที่จะขยายอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยไปในประเทศเพื่อนบ้านนะครับการแข่งขันนะครับก็จะเห็นว่า ในกลุ่มประเทศอาเซียนเองเนี่ย ผู้ที่ ผลิตแล้วก็ส่งออกนะครับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเนี่ย มีอยู่ไม่กี่ประเทศนะครับหลักๆก็จะมี ประเทศไทยมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ นะครับนอกนั้นจะเป็นประเทศที่นำเข้านะครับเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอินโดนีเซีย นะครับแล้วก็เวียดนามนะครับ สำหรับประเทศที่อยู่ใน ภูมิภาคนะครับในอินโดจีนนะครับอย่างเช่นเขมรลาวพม่า นะครับก็ยังมีความต้องการใช้อยู่มากนะครับแล้วก็ ยัง ไม่ได้มีการผลิตนะครับปิโตรเคมี นะครับในประเทศเหล่านั้นนะครับยังคงจะต้องมีการนำเข้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจากประเทศไทยเป็นหลักนะครับถ้าจะมองถึงเรื่องการแข่งขันก็เป็นการแข่งขันระหว่างภูมิภาคนี้นะครับกับภูมิภาคอื่นๆนะครับผู้ที่มีศักยภาพนะครับที่จะนำผลิตภัณฑ์เข้ามาขายแข่งนะครับก็อย่างเช่นผู้ ผลิตนะครับที่อยู่ทางแถบตะวันออกกลางนะครับที่มีวัตถุดิบนะครับในราคาที่แข่งขันได้ดีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า ทางตะวันออกกลางเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะที่ตลาดในยุโรปนะครับซบเซา นะครับก็เป็นโอกาสนะครับที่ทางผู้ผลิตนะครับในตะวันออกกลางเนี่ยแทนที่จะส่งสินค้าไปขายที่ยุโรปนะครับก็มาจำหน่ายที่ ในแถบเอเชีย แต่เนื่องจากความต้องการนะครับของสินค้านะครับปิโตรเคมี ในภูมิภาคบ้านเรานะครับในเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีเองนะครับก็ยังมีความต้องการอยู่มากนะครับเพราะฉะนั้น ดูความต้องการนะครับกับเรื่องของกำลังผลิตต่างๆแล้วเนี่ย ยังคิดว่า ยังสามารถที่จะ ขยายตัวไปได้อีกนะครับสำหรับในภูมิภาคเราเองนะครับถ้ามองถึงโอกาสการขยาย งานไปในประเทศ สมาชิกนะครับทาง PTT Global Chemical เองนะครับก็ได้มีการขยายการลงทุนนะครับไปในประเทศสมาชิกอย่างเช่น มาเลเซียนะครับเราได้ไปร่วม ลงทุนนะครับกับบริษัทน้ำมันแห่งชาติคือ Petronas นะครับของมาเลเซีย นะครับที่ จะผลิตนะครับ วัตถุดิบนะครับที่เป็นหลักสำหรับในเรื่องของการที่จะมาผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกันนะครับก็จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ย ก็มีความ เชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของ การผลิตนะครับผลิตภัณฑ์ ปิโตรเคมีนะครับมาช้านานนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในอินโดนีเซีย ถือว่าอินโดนีเซียนี่เป็นตลาดใหญ่นะครับ มีประชากรมากกว่า200ล้านคน นะครับแล้วก็ประเทศนี้ก็ยังนำเข้านะครับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี อยู่เกือบ 40% ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสนะครับเราเองก็ได้ไปจับมือนะครับกับบริษัทน้ำมันแห่งชาตินะครับบริษัทเพอร์ทามิน่านะครับซึ่งก็ได้มีการ ตกลงกันนะครับที่จะสร้างนะครับโรงงานปิโตรเคมีขนาดใหญ่นะครับระดับโลกขึ้นมานะครับที่ประเทศอินโดนีเซีย นะครับอันนี้ก็ ถือว่าประเทศไทยเองนะครับ ที่เราได้มีการ พัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับขึ้นมาถึง ตอนนี้นะครับก็เป็นที่ยอมรับนะครับในหลายๆประเทศด้วยกันนะครับก็ทำให้เราเองสามารถนะครับที่จะก้าวออกไปนะครับที่จะสร้างฐานการผลิตใหม่ นะครับให้กับคนไทยนะครับในขณะเดียวกันก็สามารถที่ ขยายตลาดนะครับออกไปในภูมิภาคได้อีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่จะเห็นโอกาสของการก้าวออกไปลงทุนในต่างประเทศของบริษัทไทยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยถ้าเราพูดถึง ความร่วมมือ ของประเทศสมาชิกในกลุ่มอาเซียนด้วยกันแล้วเนี่ย เมื่อเป็นตลาดเดียวเมื่อเป็นฐานผลิตที่จะสามารถเกื้อกูลกันได้แล้วเนี่ย เรายังจะสามารถนะครับ ดึงดูดนะครับให้นักลงทุน ต่างประเทศนะครับที่เขามีเทคโนโลยีนะครับเข้ามาร่วมนะครับมือกับทางประเทศสมาชิกนะครับซึ่งเราเองนะครับก็ได้มีการร่วมทุนนะครับกับประเทศทางตะวันตกด้วยกันนะครับเพื่อนำเทคโนโลยี นะครับมาผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีนะครับใน ผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสูงขึ้นนะครับและเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ดีกว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เพราะฉะนั้น เรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับทาง บริษัทของเราเองนะครับแล้วก็ ใน กลุ่มประเทศสมาชิกด้วยกันก็คือในเรื่องของการที่จะแสวงหาพันธมิตรนะครับที่มีเทคโนโลยีที่จะสามารถผลิตผลิตภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพชั้นสูงนะมาทดแทนผลิตภัณฑ์ปัจจุบันนะครับที่จะทำให้เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับให้กับผลิตภัณฑ์ของเราได้ต่อเนื่องไปดังนั้นเรื่องนวัตกรรมเองเรื่องของงานวิจัยต่างๆจะเป็นหัวใจสำคัญต่อเนื่องไปนะครับ
ครับครับ
ยังพูดที่
เทป
ได้ได้เดินเดินโอเค
ห้าครับสี่สามสอง
ค่ะและสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ได้รับจากการเปิด AEC จะทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นไหมยังไงคะ
คือเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยคือปัจจุบันมันแทบจะไม่มีแล้วนะครับก็คือ ในประเทศสมาชิกด้วยกันเนี่ยก็กำแพงภาษีเหล่านี้เนี่ยได้ถูกทลายไปหมดแล้วนะครับก็จะเห็นว่าสินค้าเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับเปโตรเคมีนะครับก็สามารถที่จะ นำมาขายในประเทศสมาชิกได้โดยที่ไม่มีภาษีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับที่สนับสนุนให้มีการค้านะครับการตลาดอย่างเสรีนะครับก็เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคเอง นะครับแล้วก็ประเทศที่ไม่มีอยู่ในสถานะที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีซึ่งถือว่า มีการลงทุนสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ลงทุน ที่จะทำ ปิโตรเคมีด้วย ตัวเองนะครับก็สามารถที่จะนำสินค้าเหล่านี้มาจากประเทศเพื่อนบ้านได้ นะครับโดยที่ สามารถที่จะใช้สินค้าเหล่านี้ในราคาตลาด นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมแล้วเนี่ย ประโยชน์หรือสิทธิทางภาษีต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับแล้วก็มันน่าจะเป็นเรื่องที่เกื้อหนุนต่อเรื่องของการแข่งขันนะครับอย่างเสรีนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศสมาชิกเองนะครับใครที่มี เรื่องของประสิทธิภาพนะครับในการผลิตที่ดีอยู่แล้วมีต้นทุนต่ำอยู่แล้วก็ทำหน้าที่ผลิตไปนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่เป็นผู้บริโภคนะครับยังไม่อยู่ในวิสัยที่จะสามารถที่จะลงทุนได้ก็ใช้สินค้าในราคาตลาดนะครับในกลุ่มของสมาชิกกันเองอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า อย่างประเทศไทยเองนะครับซึ่ง เป็นศูนย์กลางของอินโดจีนนะครับก็เราก็เป็นฐานการผลิตนะครับแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายสินค้าที่ได้จากฐานการผลิตของเราเนี่ย ไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างเช่นพม่านะครับกัมพูชานะครับลาวนะครับซึ่งมีเขตแดนติดกับเราเองนะครับก็เป็นเรื่อง ที่จะสะดวกนะครับแล้วก็สามารถ นำสินค้าที่ไปจำหน่ายได้ ในราคาที่ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้เนี่ยสามารถใช้สินค้าในราคาที่แข่งขันได้นะครับในขณะเดียวกันอย่างตลาดในอินโดนีเซีย ที่เป็นตลาดใหญ่นะครับเราเองก็สามารถนำประสบการณ์ของเราเอง นะครับที่มีการพัฒนาปิโตรเคมีมากว่า30ปีนะครับก็ไปช่วยประเทศเพื่อนบ้านนะครับในเรื่องของการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีให้ มีความทันสมัยนะครับให้มีต้นทุนที่สามารถแข่งขันกันได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเกื้อกูลกัน นะครับก็จะเห็นว่าตรงไหนที่มีตลาดใหญ่แล้วเราก็สามารถไป ตั้งเป็นฐานการผลิตโดยร่วมมือนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับหรือว่าอย่างมาเลเซียนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความชำนาญนะครับมีประสบการณ์ก็มาร่วมมือกันที่จะผลิตนะครับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเพื่อส่งออกไปในตลาดต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่มีการ ร่วมมือกันนะครับในประเทศสมาชิกนะครับของอาเซียน นะครับแล้วก็กำแพงภาษีต่างๆที่เคย ตั้งไว้ในอดีตนะครับก็ถูกทลายไปนะครับ ประเทศสมาชิกเหล่านี้เองก็จะได้รับประโยชน์นะครับจากความร่วมมือนะครับประชาชน นะครับ600 ล้านคนนะครับที่อยู่ในภูมิภาค ก็จะได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของการพัฒนาภายใต้นโยบายของการรวมนะครับร่วมมือของ ประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกันนะครับ
ครับครับเดี๋ยว
อ๋อ
จบเลย
ครบแล้วขอบคุณ
ครบเลยครับ
อยู่หน้าไหนที่ไหนนี่ record อยู่ record แล้วผมทำเลย